ร้อยละของธาตุมาเก็บคะแนนกันเรื่องนี้ง่าย วันดีนะครับ วันนี้พี่กัปตันมาสอนเรื่องของร้อยละของธาตุเนาะมันก็จะเป็นการหาเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้ยในธาตุตัวนั้นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ของธาตุอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คอนเซปต์คือเราต้องจำสูตรตัวนี้ให้ได้ก่อนก็คือเปอร์เซ็นต์ของธาตุเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของธาตุที่เราสนใจ ส่วนด้วยธาตุน้ำหนักของมันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจำสูตรนี้สูตรเดียวเลยลูก อย่างเช่นตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าหาร้อยละของคาร์บอนและไฮโดรเจนในสารประกอบชนิดนี้เพราะฉะนั้นเราก็หาน้ำหนักของธาตุทั้งหมดก่อนว่าน้ำหนักของธาตุทั้งหมดมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนนะครับไปเปิดในตารางธาตุเนาะคาร์บอนจะหนัก สิบสอง มีจำนวน สอง ตัวก็คูณ สอง ไฮโดรเจนตารางธาตุจะหนัก หนึ่ง มีจำนวน หก ตัวก็คูณ หก หลังจากนั้นรวมกันนะครับตัวนี้จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบสี่ และตัวนี้รวมกันออกมาก็คือจะได้เป็น หก รวมกันนะครับก็จะได้ออกมาเป็นน้ำหนักมวลโมเลกุลก็คือ สามสิบ นั่นเองเห็นไหมเราก็จะได้น้ำหนักมวลโมเลกุลคือเท่ากับสิบก็คือธาตุทั้งหมดเนี่ยหนัก สามสิบกรัมนะครับเออก็จะเป็นน้ำหนักมวลโมเลกุลทีนี้สิ่งที่เราต้องการหาคือเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ของตัวคาร์บอนและก็ตัวเปอร์เซ็นต์ของตัวไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนสิ่งที่เราสนใจก็คือคาร์บอนต้องอยู่ด้านบน และทั้งหมดต้องอยู่ด้านล่าง ดังนั้นคาร์บอนนะครับมีทั้งหมด สอง ตัว แสดงว่าจำนวนคาร์บอนทั้งหมดก็คือต้องมีที่เราสนใจก็คือ ยี่สิบสี่ แล้วส่วนด้วยมวลโมเลกุลทั้งหมดนะครับก็คือทั้งหมดของก้อนเราเลยก็คือ สามสิบ นะครับหลังจากนั้นก็ทำไปคูณร้อยนะครับและก็คิดเลขออกมานะครับน้องก็จะได้คำตอบออกมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเห็นไหมจะมาหาตัวไฮโดรเจนครับเหมือนเดิมครับเอาสนใจไว้ด้านบนแล้วส่วนด้วยทั้งหมดก็คือ หก ส่วนด้วย สามสิบ ครับแล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย เสร็จปุ๊บคิดเลขออกมานะครับหนูก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเห็นไหมครับเพียงแค่นี้เองน้องก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของธาตุที่เราสนใจแล้วนะครับพี่คิดว่าน้องทุกคนสามารถลุยและทำกับมันได้ให้เหมือนกับแก๊งโควิดแก๊งกักตัวแก๊งละแม่แก๊งอหลือนะครับหรือแก๊งม ห้าเทอมหนึ่งมเทอมสองเนาะเพราะฉะนั้นพี่กัปตันหวังว่าน้องทุกคนจะลุยกับมันและทำกับมันได้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็จบด้วยคำสวยๆสิ่งเช่นหนึ่งครับขอบคุณที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะครับสู้ๆนะ